สบายดีพี่น้อง มาพบกับช่องเฮาคือเก่าพี่น้อง เจ้เกาเหลา มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้อง อยู่เฮือน มื้อนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินนะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาชมนำเฮาเด้อพี่น้อง เฮาสิแกงหน่อไม้ ฝีมือเฮาสิเป็นตากินอยู่พี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วพี่น้องเอ้ย มาซดนำเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนๆ
แกงแต่เช้าได้มื้อนี้บ่
เป็นตากินเนาะ เป็นตาแซ่บอีหลี บ่ใส่ บ่ใส่ตัวนี้
เอาแป้งนัวตำ
เอาใส่อันนั้นแน่เด้อพี่น้อง มีหอยแล้วก็เขียดน้อย แกงซำมะปีพี่น้อง หม้อเฮาเริ่มฟดแล้ว
ถ้าแม่แหละนะจะกินแป้งนัวอันนี้ ออกสิโหย ปลาแดกลง เออ แต่แซ่บ
ของที่ขาดบ่ได้
ปลาแดก อันนี้กะแป้งมาใส่เด้
เอาใส่นะ ของที่ขาดบ่ได้นี่ปลาแดกโลด
คันบ่มีปลาแดกพี่น้องเอ้ย กินกะบ่เข้าเส้นเข้าเอ็นซุมเฮา กินพี่น้องบัดนี้
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อ แกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้อง กินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
ข้าวเช้า แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่เขียดน้อย ใส่เขียดน้อย เห็ดแน่
กิน
เห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย แซ่บได๋ กินนำกันเด้อพี่น้อง
มาพี่น้อง กินนำเฮา อันนี้พี่น้องเด้อ มาจวดนำเฮาพี่น้อง แซ่บ แกงหน่อไม้ มาพี่น้อง มากินนำกัน
แซ่บแซ่บ ลองใส่หมากอื้อ
น้ำแมว
หมากอื้อน้อย หมากอื้อใหญ่ เผ็ด หมากอื้อน้อย หมากอื้อใหญ่ มีหมด
เออ นะ ซื้อเอา
เพิ่มผักนิดหน่อย
เพิ่มผักนิดหน่อย
แม่บ่อยากซื้อมา จงไว้ให้เฮาได้กินอยู่เด้อ
น้ำมันมื้อไหน
เป็นไหนไปสิหาบ่
พี่น้อง
พอดีจะเป็น
สบายดีพี่น้อง มาเดินผ่านมาเพิ่นก็เลยเอิ้นกินแกงหน่อไม้เจ๊เกาเหลา เบิ่งสีมือเพิ่น กินฮ้อนๆนะ
อันเพิ่นยาไปเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่เฮากับสปิน อันแม่เฮาทำแม่เฮาพยา เฮามาดวนกับสปิน
ผักบุ้งเพิ่นก็งามงามพี่น้อง แซ่บดีแกงหน่อไม้เพิ่น
มักล้อนะก็ต้องเรียก
ป้าหมาใหญ่แท้นะ
แซ่บเนาะ ใส่หอยนำ กินหน่อย
คมๆเนาะ
คนมัน
มันจะบอกท่อมบ้านนา
มาท่องกินกันมา
แซ่บเด้อกินแล้ว
มาท่องมาเลย
ได้ค่ากาแฟ
เอาทองมาเล่นน้
บุหรี่ สบายดีพี่น้อง
ขึ้นมามาท่องมากินน้ำจักคำ
เอาแต่คำก่อนนะ
อืม
จะแซ่บดีเลยพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้เพิ่น
หมักล้อก็ไม่หมักแน่ ป้าเขาก็
เข้ามาบ่ทอง
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
แซ่บนะ เอาบวงมาท่อง
เบิ่งจะเป็นสิจูบหอยมันก่อน
วานแกงหอยเนาะ
หอยที่ลากพี่น้องต้องจูบ
แซ่บโลดมื้อนี้นะบ่
นี่
แซ่บโลดมัน
อืม
จวด
มีเห็ด
ทำยังไงลูกบ่ทอง มีทั้งเห็ดมีทั้งหอย
อืม
สุดยอด
ยอด
ฝีมือเจ๊เกาเหลา
บ้านกันใกล้ๆกันแล้วก็บ้านห้องสปินเนาะบ้านติดกัน
กูเห็นเจ๊กับเราอะ
ไม่มีหรอก
แซ่บอีหลีแกงหน่อยเพิ่น
แซ่บดีที่ได้แต่มาท่องกินข้าวอิ่มพี่น้องเอ้ย จนแน่นเนาะ กินอะไรกันมา
กินกับหยัง
กินกับ เนี่ยต้มงัวน้อย
อืม
งัวน้อย
ว่ามันจะแซ่บในต้มงัว
ต้มงัวหน่อยว่าซั่น
ต้มงัวน้อยพี่น้องเอ้ย
มาหน่อยนี่บ่ อันนั้นนี่
เออ ว่า เอาเกิดเนี่ย
เฮาก็เอาอันนี้ก่อน
ต้มแซ่บเด้อ
แซ่บบ่
ใส่ใบอะนะ
ต้มเจียวเนาะ
ใบนางเลิศ
อืม
แบบว่าแบบต้มอ่อมนะ
ผักบัวบกใบบัวบก
งามพี่น้องเอ้ย
บ้านเอิ้นผักหนอกบ่
นอกมันครับ
เป็นเขา
บ่อยาก กินอิ่มเลย แกงหน่อไม้กินคุมื้อก็ได้
กินบ่เบื่อพี่น้อง
อาหารบ้านเฮา เป็นยามใดก็แซ่บยามนั้น
ตัวมีแห้ง
คือยามอยู่ไทยเนาะ
ถ้าได้กินแกงหน่อไม้
กินฮอดกินฮอดยามไปอยู่ไทยบ้าน
กินฮอดบ้านแห้ง
โอ้ย
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งตำบักหุ่งยังว่าเคยกินอยู่เนาะ
อันตอนอยู่ไทยเฮากะได้กินแกงหน่อไม้เท่าใดเนี่ยดีใจ
ดีใจ
บ่ค่อยได้มีโอกาสได้กินไงบ่ค่อยมีได้กิน
แกงหน่อไม้แกงเขียดน้อย
เพื่อสิได้กินก็เสียเงิน400-500 บาทเนาะ
โอ้ย
บ่สิซื้อหลายอย่าง
เพื่อสิได้เครื่องมันมาเนาะ
ไปหาเยื่องเขียด
เรื่องมันหลายเนาะ
แกง
อยู่ได้กินทีกะกินแล้วเด้อ
หลายอย่าง
คันเบิ่งใน Facebook เนาะเห็นเขาโพสต์แกงหน่อไม้ลงเนาะ
บ่
โอ้ย
อยาก
น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย <laughs> คิดฮอดบ้านทันทีโลด นอนน้ำตาไหลผู้ใดนั่นเถื่อ
เป็นฮอดบ้านเนาะ
พอมาอยู่บ้านแล้วก็อบอุ่นเนาะพี่น้อง
เป็นโตเจ้าของเด้
กินหยังก็ซุ่มแซวกันม่วน
ปูหน่อยใส่น้ำปูไว้เหงาแต่ว่า
กับปูคอง
กระปูกับแป้งเนาะ
แป้ง
ปูกับแป้งคอง
ชอบบ่
อิ่มบ่บ่ท้อง
ฮะ
อิ่มบ่
อิ่มแล้ว หาเงินทอนบัดนี้พี่น้อง
หาเงินทอนมา
กินแล้ว
กินแล้วจึงทอน
มาค่ากินทำบ่ทอนนะคะ
ที่ก็เรายังกล้ากินพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วขอบใจหลายๆไปเลยพี่น้องเอ้ย
ได้เงินทอนต้องใจเย็น
กินน้ำกันบัดนี้ แซ่บเลยสิได้กิน
มาห้อยซื้อมาจากคุณน่ะนี่
อืม
จ่อยเบิดแหละ
บ่จอดมาได้สาม
โอ้ต้มยังไงเนาะ
นั่นแหละเขาก็ออมมาขึ้น
ดอกผักติ้ว
ต้มติ้ว
ต้มผักติ้ว
ย่างมาเด้อ เพิ่นไกลทางพี่น้องเอิ้นเพิ่นกินข้าว
ไปขายหยังก็ยากเนาะ มันปลูกพร้อมกันหลาย ก็เปลี่ยนขึ้นมาขายมะถั่ว เราขายมะถั่ว ห้องไปแกงไม่เลย
เราขายมะเขือทั้งหมู่บ้านพี่น้อง
ขายกระปุก
ถั่วลาย
เศรษฐกิจบ่ดีบ้านเฮา หาหยังก็ยาก ขายก็บ่ได้ขาย
โควิดเนี่ย
ปกติก็สิได้ไปทำงานอยู่เลยเนาะแถวอีสานแถวสนุมานเนาะ
แม่นแต่อำเภอสนุมาน แต่ปีนี้ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยติดโควิดรถ หาเห็ดงานน้ำบ้านหาเห็ดปลูกผักปลูกหญ้าขาย
ขายกระปุกลายแบบ
ขายกระปลูกบัดนี้ขายกันยาก
แต่ละปีนะ แถวบ้านเฮาเพิ่นพาไปตัดอ้อย
บ่ค่อยมีคนปลูกเนาะ
บ่หลาย บ้านไหนก็ขายบ่ออก
อืม
พวงบักถั่วยำ อันตะแกน เช้ามานี่สี่เจ้าเลย
ยังบ่ทันเพลซ้ำบ่ยังบ่ทันเที่ยงซ้ำบ่
มักพริกอันนี้บ่เผ็ดได้
อืมเฮ้ยกินเนาะ
อืมบ่เผ็ด
หรอ
เจ๊ก็เราเพิ่นสิกันมักพริกรอ
เขียนน้อยมันก็ใส่จนเปื่อยไปเลย
ต้มไว้ ยามบ่สุก
อืม
มื้อแลงไปยังเสียมาสู่เด้อ
อืม
ออกไปสู่เด้อ หาไปเยี่ยมเมื่อคืนนี่ซ้ำนี่ไปหาเฮือนปลาร้าเฮายังได้บักหลายๆหนึ่งไปเบิ่งก่อน
อืม มันร้อน จะน้อยออกหลาย
นั่งเอาหม้องเดียวนั่นหม้องหาปั่นแหละ
เข้าว่าหวยโมง
คนม่วงบ่เคย
จังได๋หวยโมง
บ่มีหลายคนบ่อยากลงได้หอยมง
ย่านเนาะ
ต้องมีหลายๆคน
หัวใหญ่
หัวใหญ่มันเปรี้ยว อันนี้ค่ะแน่ลองถ่ายเถียงนอนอยู่หั่น
นอนหน้าเลยเนาะ
นอนนา
ยังหลายบ่หมกโพด
โอ้ยหากะคายว่านนี่ มื้อนี้คันยังเรือมาเขาก็สิซอยอยู่ดอกเนาะ
อืม
อันนี้
อืม
มันเรือ มาฮอดเฮือนแมวหน้าทงเดียวนะ
ดีแล้วอัน ราคาดี
ของอะไรได้ขาย3ถุง
บ่ได้ขายหรอก มาก็แหวก เพิ่นแหวกก็เลยซื้อซอยเพิ่นทั้งหนึ่ง
เราไปก่อนเฮาอีกเรามาก่อนเฮาอีก
อืมไปก่อนมาก่อน
เฮาลุกต้มยำเช้าได้ฮ้อนๆโลด
อืม
4 โมงเฮาก็ลุกแล้วเฮาต้ม
แต่เด้อ
ลุกแต่เด้อ คันบ่อันนั้นน่ะให้ลุก3 โมงพุ่น เฮานอนบ่ฮู้เมื่อ
คนหลายบ่บ่หรอบ่
หลายอีหลีคน
ตลาดนะ
ขายผู้ขาย
คนซื้อบ่หลาย
มันซื้อบ่หลายบ่
คนถือบ่หลาย
มีแต่คนขาย <laughs> เพิ่นจะขึ้นมา
มาหน้าท้องกินอิ่มๆ
มันทำบ่ใหญ่มันเป็นหยัง
เฮ็ดอ่องร่องอยู่ บ่ มาแม่มันหน้านั่น มันใหญ่ได้ มันได้ก่อนเด้
แซ่บแห้งพี่เนาะเอาเบิดหม้อเลย
อืม
แค่หน่อไม้นี่
เฮอาลงเลยบ่
สุดใจค่ะ
อยู่มืออะไรเนาะ
งงๆบ่แล้วค่ะ
มันแซ่บ
นี่เขาหมัก
กินนะบ้านนอกบ้านนากินนั่นแหละ
ใส่เมือกแซ่บ
ว่านข้าวแกงอ่ะ
ทำไมสดบ่
มันสดนี่แหละ แกงชูเด็กหน่อยกิน เขาจีวรนี่นะ
แล้วก็มาเฮือนอย่างบ่อยากกินข้าว
บ่ได้บอกว่ากินแล้ว
ถ้ามากินข้าวแล้วยัง
ไปนั่งกินหัวหัว
ไปกับ
ไปนั่งกินมื้อ
ไปกับบักอ้าย
กินข้าวแล้วยังทอดไข่สี่หน่วยกินหมูไว้
เพิ่นก็ถือกันแท้เนาะ
สุดใจ
ปิ้งหมูงามเฮ้ย
อ้าย เป็นหลอกเป็นหนัวถามกัน อ้ายเพิ่นว่า ตอนกูเมื่อบ้านนะ มึงเห็นกูมึงถามมากูบอก
ถามบ่
มึงถามมากูบอก
ถือกันถือกันนะไปออกไปแล้วก็ไปเล่นนั่นอ่นอันนี้อยู่
มันไปแล้วบ่
เพราะว่าป้าหู้อยู่บ่ฮัม มานี่ บอกแล้วเด้
บ่ฮู้ได้ว่าจะไปไส
นะ
ว่ามัน ไปหมู่บุญนั่น เงินสะแพงเด้
กลับมาแล้วบ่เห็น
กลับมาแล้วก็เห็น มาว่าสิกำลังสิไปนำบัดเห็นมาพอดี มาแต่หมู่บุญเห็นเพิ่นมาพอดี
ลงมาหาเขียดเองได้อยู่หวย กับเบื่อย
หมักไปอ่ะ ย่านอย่างเดียวย่านไปไกลน้องน้ำเลย
เนาะ
บ่มีดอกน้องนำมีแต่น้องสาหมู่อันนั้นดอก เขาบ่ไปได้เขาก็จักความอยู่
ย่านนั้น หนวกกันลงอันน่ะเอานั่นอันนี้ในน้อง
เขาบ่ได้ไปเล่นใกล้น้องเด้อเฮ้ย
มาแล้วถ้าบริเวณนะเฮาน่ะขึ้นไปย่านใกล้
เด็ก
ห้องอ้อมน้ำหมักจับบ่มีไผเขาดอก เล็กน้อยบ่เขาแล้ว
เด็กน้อยซั่นนี่เป็นแบบกำลังดื้อ
น้ำห้วยก็ตื้นๆนึงบ่มีหมองเลิกดอก
คันแถวหน้าเฮาน่ะบ่เป็นหยังดอก
เฮ็ดหูหนู
กินนะคะ
อิ่มแล้ว
หน่อยๆก็ไข่เนาะ เต็มท้อง
ไปรับแม่
ขึ้นมา
ต่อ อิ่มแล้วบัดนี้
เริ่มอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้ ห้าสิลาเด้อพี่น้อง
ถ้วยบักใหญ่จนเบิด
พี่น้องเอ้ยยังน้อยหนึ่ง
ยังแต่น้ำ
พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ห้าสี่ พอสำนี้พี่น้อง พี่พลาดได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ฝากกดติดตามช่องเฮาแหน่เจ๊เกาเหลาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดี